ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะใช้โปรแกรม SAI ในการ Paint Apple ก็เป็นรูปทรงเบสิกพื้นฐานนะคะ คล้ายๆวงกลม แต่ว่าทีนี้เราก็จะต้องมีเรื่องของใช้สีด้วย จะทำยังไงให้มันดูเหมือนกับ Apple ในรูป คือจริงๆแล้วเนี่ย ไอเราก็ไม่ได้ชำนาญในการ paint สีในโปรแกรมนี้เท่าไหร่ แต่ว่าเดี๋ยววันนี้เราจะมาลองดูกันว่าเราจะทำได้มากน้อยแค่ไหน ขั้นแรกเนี่ย เดี๋ยวนะ ลอง test ดูกัน test ปากกา opacity density มันไม่เต็ม เราต้องให้มันเต็ม blending ประมาณนี้พอ ทีนี้ดูสิ โอเค เราก็ไปดูดสี กด alternate ค้าง ดูดสี Apple มันมา น่าจะเป็นช่วงนี้ ลองดู สีสดมากเลย ทำไมมันสดอย่างนี้ เดี๋ยวเราค่อยมาแก้ทีหลังแล้วกัน รู้สึกมันสดไปหน่อย เดี๋ยวนะ ลองลดความ saturation มันลงนิดนึง น่าจะประมาณนี้มากกว่า ผสมผสมกันไม่บรัชมันเยอะเราก็เพ้นไปโดยที่ไม่ต้องไปซีเรียสอะไรมาก อันนี้เราเพ้นโดยที่เราไม่ต้องมีเส้นล่างอะไรเลยนะ เพราะว่าเราอยากจะโฟกัสที่สีของ Apple <coughs> พอหรือยังนะ น่าจะพอสมควร น่าจะพอสมควรได้แล้วแหละ เดี๋ยวอีกนิดหน่อย โอเค นี่ เอาส่วนที่อ่อนมาก่อน อ่อนออก ดูดมันมาแล้วก็เพ้นท์มันลงไป ส่วนที่เข้มดู ส่วนที่อ่อนอีกขั้นหนึ่ง คือถ้าสมมุติว่าเราเป็นมือสมัครเล่นเนี่ย บางทีเราก็จะยังไม่รู้ว่าเราต้องไปจุ่มสีตรงไหน หรือระบายสีอะไรให้มัน ได้ตามที่เราต้องการ ให้มันได้ พื้นผิวหรือ สีของพื้นผิวหรือรูปทรงของแอปเปิลตามที่เราต้องการ แต่ถ้าสมมุติว่าเราเพ้นท์บ่อยๆเนี่ย เราจะมีความชำนาญมากขึ้นแล้วเราจะเห็นสีที่เราไม่เคยเห็น อย่างเช่นเราอาจจะเห็นสีน้ำเงินแซมมานิดหน่อย ในสีแดงอย่างเงี้ย ซึ่งในรูปนี้ มันไม่มีนะ เราไม่เห็นอะไม่เห็นสีน้ำเงิน ส่วนใหญ่จะเป็นสี monotone คือหมายถึงว่าเป็นสีไปในทางเดียวกันหมดเลย คือเป็นสีแดงนี่ สีแดงแล้วก็สีใกล้ๆกันอะ ที่อยู่ใน Family เดียวกัน เวลาเราระบายเราก็คำนึงถึงรูปทรงมันด้วยว่ามันเป็นทรงกลมไง ใช่ มันเป็นทรงกลม เพราะฉะนั้นเราก็ระบายให้มัน ดูเป็นกลมๆ ดูนึกถึง plane ของมัน เราระบายระบายไปโดยที่เราไม่ต้องไปนึกถึงรายละเอียดมันก่อนนะ เราก็แค่อยากจะทดลองอะไรบางอย่าง ให้ความรู้สึกเหมือนเราระบายเล่นๆน่ะ แค่ความรู้สึกว่าอยากจะทดลองอะไรบางอย่างแค่นั้น ไม่ต้องไปจริงจังอะไรมาก โอเค สีดำมากขึ้น เดี๋ยวเรื่องรายละเอียดเราค่อยมาจัดการทีหลัง เรานึกถึงรูปทรงมันก่อน แล้วก็สีโดยส่วนใหญ่ ระบายไป ไม่ต้องไปคิดอะไรมาก นี่เราจะเห็นว่า มันเริ่มจะมีสีขาวๆ ลองลงสีขาวดูเลยก็ดีนะ ดูมันเริ่มจะเหมือนแอปเปิลขึ้นมาหรือยัง ดูมันเหมือนหรือยัง เพิ่มความขาวเข้าไปอีก เพราะตรงนี้เป็นตรงที่แสงมัน สะท้อนไงสะท้อนเข้าตาเรา ดังนั้นตรงนี้มันจะขาว โอเค เราก็ได้ทรงกลมมาคร่าวๆ เดี๋ยวเรา ลองมาดูรายละเอียดดูซิว่าเราจะทำได้เหมือนมากน้อยแค่ไหน ดูดสีส้มๆหรือเหลืองๆมันมา เส้นให้มันเล็กหน่อย ขีดเป็นเส้นๆ ขีดไล่ๆลงไป เพราะว่าแอปเปิลน่ะสีมันไม่ได้แดงทั้งลูกใช่ไหมล่ะ มันจะมีแบบสีเหลืองๆส้มๆแซม แล้วก็ขีดลงไป ให้มันรู้สึกว่ามันเป็นไอ้ที่สีแซมๆนี่แหละ เราก็ระบายไปโดยที่ไม่ต้องไปซีเรียสอะไรมาก จุดด้วย เพราะมันเป็นจุดๆด้วย ดูเป็นแอปเปิลขึ้นมาบ้างไหม ไม่รู้เหมือนกัน เราก็มั่วๆไปก่อน มั่วเข้าไป มั่วเข้าไป ว่ามันน่าจะเป็นอย่างนี้นะ ดูเป็นแอปเปิลขึ้นมา บ้างนิดหน่อยแล้ว อยากจะให้จุดๆมันดูเยอะกว่านี้ เดี๋ยวเราลองจุดดูหน่อย จุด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  จุดเข้าไป ตรงนี้ก็มีจุด ดู คลับคล้ายคลับคลาขึ้นมานิดหน่อย แล้วก็ไม่ต้องให้มันเหมือนมากก็ได้นะ เพราะว่านี่เราแค่ทำเล่นๆอ่ะ ทำการ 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 เย้ เรามีการแล้ว มีการแล้ว ทำไม ดูคลับคล้ายคลับคลา ถ้ามันยาวไปแล้วก็ลบมันก็ได้ เอ๊ะ ยังลบนี่ ยังลบ อ๋อ เรา density อ่อนลง เราต้องเพิ่ม โอเค ลบให้สวยงาม ให้มันเหมือน มีลูก พอได้ ได้ ถ้ามันดู มีเกินไปแล้วก็ ลบมันหน่อย เราต้องการให้มันมีสีแดงแซมๆ แล้วก็ระบายลงไป โอเค ทำเงา ทำเงา ทำไง ทำเงาข้างใต้ เงา ของ Apple เราก็ไปดูสีมันมา อันนี้เขาเรียกว่า Cast Shadow นะคะ เหมือนวิดีโอแรกที่เราเรียนไป ถ้าเป็นตรงจุดที่มันมืดมากๆที่มันอยู่ตรงใต้ก้น Apple เลย เขาก็จะเรียกว่า Accents หรือ Occlusion Shadow ไม่แน่ใจเหมือนกัน ลืมไปละ น่าจะประมาณนั้นแหละ Occlusion Shadow หรือไม่ก็ Accent ระบาย เดี๋ยวเราค่อยมาจัดการทีหลัง โอเค นี้เราก็มาทำส่วนที่มันอ่อนๆหน่อย Oops โอเค ถ้าเราทำพลาดตรงไหนเราก็ไม่ต้องกลัว เพราะนี่มันคือ digital painting เราสามารถ undo ได้ กด Ctrl Z ก็จบ ง่ายจริงๆ โอเค ดูใกล้เคียง ถ้ามันดูตรงนี้มันดู เขาเรียกว่าอะไรนะ มัน edge ของเส้นอะเส้นของ edge ของตัว shadow edge อะมันดูคมกริบไปใช่ไหม ในไซมันก็มีตัวให้เบลอ เราก็เบลอมันซะ เบลอ เบลอ มันจะได้ไม่คม ก็ไม่เบลอแล้ว เอ้ย ไม่ใช่ ก็ไม่คมแล้ว เราแค่เบลอมันแค่นี้ เบลอมันเยอะ ไป เป็นไง ดูเหมือนใช่ไหม ขนาดทำมั่วๆนะเนี่ย <laughs> ทำไมมันเหมือนแล้วล่ะ โอเค น่าจะเหมือนพอสมควร อ่ะ ก็เอาเท่านี้ก็ได้ ถือว่าเป็นการซ้อม มือ ซ้อมมือว่านี่คือ Apple อ่ะ งั้นก็เทปนี้ก็จบเท่านี้ก่อนแล้วกัน เดี๋ยวเอาไว้เราจะเพ้นท์อย่างอื่นอีก เอ๊ะ ได้หรือยัง ก็ได้แล้วแหละ ช่างมันเถอะ โอเคค่ะ เท่านี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ